ผื่อว่าโชคดีก็มาช็อปเพิ่มเออ
อ่า แต่มีแค่ห้าเส้นค่ะ <laughs> แต่มีแค่ห้าเส้นอ่าเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมค่ะจริงๆมันเป็นกฎระเบียบของ
<laughs> ค่ะ
call center เขาอยู่แล้วแหละถึงเขาจะรู้ว่าสามวันสี่วันก็ได้เขาก็พูดไม่ได้คุณผู้ชมถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็น pre-order เพราะถ้าเขาบอกปั๊บกลายเป็นว่าเขาต้องรับผิดชอบถ้าสมมติว่าสินค้ามันรอนานกว่านั้นแต่ตรงนี้ฟังจากเจ้าของแบรนด์นะคะเพราะเจ้าของแบรนด์เป็นคนผลิต <laughs> ใช่เพราะเจ้าของแบรนด์จะรับผิดชอบพี่ไก่จะรับผิดชอบพี่ไก่บอกว่ามาสิร้อยเตรียมไว้แล้วเพราะว่าเปิด
ว่าเจ้าของแบรนด์ รับผิดชอบ ของแบรนด์รับผิดชอบ ค่ะ
pre มาแค่ห้าเส้นนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ใกล้ๆกับคำว่าพร้อมส่งนั่นแหละเอาจริงๆเราแค่รอคุณมาจับจองเป็นเจ้าของให้ครบห้าท่านแค่นั้นเองเราส่งทันทีนะคะราคาพิเศษ
ใช่ค่ะ
สองพันเก้าร้อย บาทสองพันเก้าร้อย
แค่โทรมาค่ะ
บาทแค่โทรมา
แค่โทรมาแค่โทรมาให้แค่ห้าเส้นเท่านั้นนะคะสั่งร้อยเตรียมไปแล้วค่ะแค่ห้าครั้งเท่านั้นนะคะ
นี่ ค่ะฟังจากเจ้าของแบรนด์นะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกระเบียบของ call center ต้องบอกคุณเดือนหนึ่งอยู่แล้วอ่าหลายๆท่านพอได้ยินเดือนหนึ่งก็ขนลุกขนพองไม่เอาดีกว่า
ค่ะ
แต่ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะเจ้าของแบรนด์ของเราบอกแล้วว่าไม่ถึงเดือนจากจะรอทำไมตั้งเดือนนะคะคุณผู้ชมสั่งวันนี้สงกรานต์ผ่านไปแล้วคุณจะได้ใส่
อ่า
ไม่ได้มันต้องได้ใส่ก่อน
จะให้จะให้แต่ให้นี่คือให้จำกัดนะคะแคทมุกพี่ไม่ได้ให้แบบว่าเปิดไปตลอดนะคะคือให้แค่ห้าเส้นนะคะ
อ่า ค่ะ อือหือ ถูกต้องถ้าคุณจะรอเป็นเดือนคือเราเปิด pre-order เยอะอย่างแบบ สามสิบ ห้าสิบ เส้นอย่างเงี้ยอาจเป็นไปได้ที่ต้องเป็นเดือนเพราะเราต้องรอให้ครบก่อนแล้วถึงจะสั่งทำเพราะความว่า
อ่า
pre-order มันไม่ใช่ว่าฉันทำมารอคุณนะถ้าเกิดสมมติว่าเราเปิดไม่มีจำนวนจำกัดอ่ะคุณผู้ชมค่ะมันก็ต้องรอให้ปิดออเดอร์ก่อนเราถึงจะส่งเพราะเนี่ยมันก็เลยนานแต่ทีเนี้ยพี่ไก่เขา limit มาแล้วว่าเป็น pre-order ก็ได้แต่ให้แค่ห้าเส้นเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ทำรอคุณแล้วไง
เท่านั้น
อ่า
ห้าเส้นเท่านั้นค่ะ
อือหือ เพราะฉะนั้นก็ฝากรีบช้อปปิ้งกันนะคะสำหรับ item นี้ของเราค่ะต่อเนื่องกันมาค่ะสำหรับอีกหนึ่ง item สวยดูดีมีสไตล์ไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันแล้วก็ item นี้มีความพิเศษตรงที่ว่าในราคา สี่พันเจ็ดร้อย บาท สามารถใส่ได้สองแบบ เพราะว่าเขามีหางหนูเนาะ item นี้เนาะที่มีหางหนูแล้วก็เอาเอาไข่มุกออกได้นะคะก็เรียกได้เลยว่าพิเศษมากๆเป็นต่างหูเงิน เก้าสองห้าจุดสิบแปด เค ประดับทับทิมนะคะเม็ดกลางเม็ด center นะคะคุณผู้ชมค่ะเม็ดใหญ่เลยทีเดียวแล้วก็รองทับทิมไทยน้ำหนักทับทิมรวมกว่าเจ็ดกะรัตนะคะแล้วก็ไข่มุกน้ำจืดเก้ามิลอีกสองเม็ด item นี้มุกจำไม่ผิดเนาะอ่ะใช่ item นี้แหละที่มีหางหนูแล้วก็ถอดออกได้อ่าขอโทษนะคะตากล้องยกซะเฉยอ่ะ สี่พันเจ็ดร้อย บาท สี่พันเจ็ดร้อย บาททับทิมแอฟริกาเม็ดกลางนะคะหลังเบี้ยแล้วก็ล้อมนะคะคุณผู้ชมค่ะด้วย ทับทิมไทยสวยงามมากๆนะคะสำหรับทับทิมไทยของเรายี่สิบหกเม็ดข้างละสิบสามเม็ดสวยหวานเนาะไม่ห้อยเกินไปไม่ตุ้งติ้งเกินไป
ใส่แล้วไม่ต้องเขินไม่ต้องอายค่ะไอเทมนี้ก็คือถ้าจะมีคุณแม่ๆที่รู้สึกว่าถ้าเราใส่ต่างหูตุ้งติ้งแล้วดูเขินใช่ไหมคะชิ้นนี้ตัดออกไปได้เลยค่ะเพราะว่าชิ้นนี้จะแบบใต้ติ่งหูพอดีทำให้ลุคของเราดูงามสง่ามากขึ้นรับกับใบหน้าค่ะ
ค่ะ เพราะบางครั้งนะคะคุณแม่ในในในเรื่องหนึ่งนะบางทีพอเวลาอายุมากแล้วขีดจำกัดของของการ แต่งตัวมันก็มันก็เพิ่มขึ้นเนาะ
ค่ะ
ทีเนี้ยหลายๆท่านก็จะบอกว่าชอบใส่ต่างหูสตัดแต่ด้วยความที่คุณแม่ส่วนใหญ่อะมักจะเป็นแบบผู้ดีมีฐานะอ่ะคุณผู้ชมค่ะหน้าก็จะแบบอิ่มๆกลมๆพอใส่สตัดปั๊บมองไม่เห็นต่างหูเลยนะแม่นะ
ค่ะ อ่าฮะ
แต่ทีเนี้ยพอเวลาย้อยระยะจนเกินไปก็เกรงใจอายุนะคะคุณผู้ชมค่ะเราก็เลยจัดมาให้มันเลยติ่งหูลงมานิดนึงพอให้ได้หวานหวานน่ารักน่ารักแต่ถ้าคุณไม่ต้องการคุณผู้ชมสมมติว่าวันนี้ฉันไม่ได้ออกงานฉันอยากได้แบบสตัดเราก็จัดให้คุณก็แค่ถอดเขาออกมาค่ะคุณผู้ชมพลิกมาด้านหลังปั๊บเราจะมีหางหนูอยู่นะคะ
อือหือ
แต่เนี้ยคุณไม่ต้องกลัวนะว่าจริงๆเราไม่ได้อยากถอดหรอกแต่ใส่ใส่ไปแล้วปั๊บไข่มุกหลุดหายไปไม่ต้องกลัวเพราะว่าเนี่ยคุณผู้ชมดูเขาค่อนข้างจะยาวทีเดียวคุณก็เนี่ยเอาออกอ่ายาวแล้วยังมีแบบว่าขมวดให้ด้วยนะที่ปลายนี่แค่นี้มันจะกลายเป็นอย่างนี้ทันทีนะคะคุณผู้ชมปุ๊บก็เป็นสตัดติดหูได้ทันทีเพราะฉะนั้นแล้วขอแบบนี้นะสองแบบข้างหนึ่งนะคะก็จะเป็นแบบเดี่ยวๆอ่าหูก้านยาวมากค่ะพี่ไก่ดีเพราะบางครั้งแม่ต่างติดหูหนา
ไม่มี อืม ใช่ค่ะ
เวลาก้านสั้นแล้วใส่ไม่กระชับแป้งมันชอบหลุด
ค่ะ
อ่าแต่นี่คือก้านยาวเลยตอบโจทย์คนไทยจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะก็จะเป็นแบบนี้จะได้สองลุคเป็นสตัดติดหูหนึ่งลุคเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะคุณซื้อไป สี่พันเจ็ดร้อย อ่ะคุณผู้ชมค่ะเช้าใส่แบบนี้กลางคืนใส่แบบนี้ไม่มีใครรู้เลยว่าคู่เดียวกัน
ใช่
อ่า
เป็นหนึ่งในสอง
ไม่มีใครรู้เลยว่าคู่เดียวกันคุณผู้ชมสวยจริงๆไอเทมนี้แล้วราคาดีตกเฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อคู่ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะเพราะเราใส่ได้สองลุคเนาะสี่ใช่ป่ะ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทใช่สิสี่พันเจ็ดร้อย
ใช่
บาทสี่เริ่มเริ่มดึกแล้วหัวไม่ค่อยไปอ่ะ
ค่ะค่ะ
สี่พันเจ็ดร้อย บาทเรามีสามคู่สุดท้ายสามคู่สุดท้ายหมดแล้วหมดเลย